สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Madman คนบ้าหนัง ในวันนี้ครับผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Vampire หนึ่งเก้าเก้าแปด เรื่องราวของแก๊งนักล่า Vampire สุดโหดจะเรียกว่าพวกเขาคือฝันร้ายของ Vampire เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธหรือฝีมือในการล่าทำมาพวก Vampire กลายเป็นขนมเด็กไปเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งบอสใหญ่ของ Vampire ทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกนักล่าและมันยังมีแผนการที่ชั่วร้ายกว่านั้นมากเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรก่อนจะรับฟังรับชมโฆษณาสักครู่ครับบอกลาปัญหาสิวด้วยครีมสมุนไพรครีมโสมทองกันแดดใยไหมโสมทองสบู่โสมทองเจลล้างมือธัญวันแฮนด์เจลนำเข้าจากเกาหลีมีมาตรฐานรองรับอย.กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบแล้วไม่มีสารอันตรายฮาลาลพี่น้องชาวมุสลิมก็ใช้ได้ทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้เช่นกันมีวางขายที่ไปรษณีย์ไทยห้าร้อยสาขาทั่วประเทศดูสาขาวางขายได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับเริ่มเรื่องมาที่แก๊งนี้เลยครับพวกเขาคือกลุ่มนักล่า Vampire ที่โคตรโหดก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอแนะนำตัวละครหลักก่อนแล้วกันนะครับคุณลุงคนนี้เนี่ยแกมีชื่อว่าแจ็คโคหรือว่าพระเอกของเรื่องเขาเป็นหัวหน้าของกลุ่มนักล่า Vampire กลุ่มนี้มอนโทยาเพื่อนสนิทของแจ็คในวันนี้แจ็คได้นำทีมของเขาเข้ามาสำรวจที่รังของ Vampire รังหนึ่งเพื่อไล่ล่าและฆ่า Vampire ทุกตัวรวมถึงตามล่าตัวหัวหน้าของพวก Vampire ด้วยครับซึ่งในรังที่พวกเขาเจอเนี่ยพวกเขาก็ใช้อาวุธทั้งหมดที่มีตุ้มตามตุ้มตามระเบิดภูเขาเผากระท่อมจนได้ศพของ Vampire ไปมากถึงเก้าตัวแต่ไม่มีวี่แววหัวหน้าของพวกมันเลยครับเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นเหล่านักล่าก็ไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จโดยการปาร์ตี้เหล้ายามั่วผู้หญิงแม้แต่บาทหลวงที่ไปกับพวกเขาก็ยังไม่เว้นแต่แจ็คก็ยังอดกังวลใจไม่ได้ครับเกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าของพวก Vampire คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกหัวหน้า Vampire จะไม่ทิ้งรังไปแบบนั้นหลวงพ่อก็ว่ามันอาจจะกลัวจนหนีไปแล้วก็ได้ซึ่งแจ็คก็ไม่คิดแบบนั้นอีกครับมันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าพวกเราจะบุกไปอันนี้ก็มีเหตุผลครับหลังจากนั้นแจ็คก็เลิกคิดมากแล้วไปนัดสบึกึบกับสาวขายบริการคนหนึ่งครับเธอมีชื่อว่าแคทเธอรีนาก่อนจะตกลงสบึกึบกันแคทก็ใช้ให้แจ็คไปเอาเครื่องดื่มมาก่อนครับเดี๋ยวเธอจะไปนอนรอที่ห้องบรรยากาศภายในงานกำลังลื่นเริงสนุกสนานโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามี Vampire ตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขามันได้แอบขึ้นไปบนห้องของแคทเธอรีนาแล้วพุ่งเข้าไปดูดเลือดของเธอด้วยความรวดเร็วหลังจากนั้นมันก็บุกลงไปฆ่าทุกคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้อาวุธของพวกนักล่าทั้งหมดไม่มีชิ้นไหนที่สามารถทำอันตรายกับมันได้เป็นไปได้ว่าไอ้ Vampire ตัวนี้อาจจะเป็นหัวหน้าของพวก Vampire ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายสักนิดหนึ่งคือหัวหน้าของ Vampire เนี่ยมีได้หลายตัวครับแต่ในหนึ่งลังน่าจะมีได้แค่หนึ่งตัวซึ่งตัวหัวหน้าก็จะมีพลังมากกว่าตัวลูกน้องประมาณนี้ครับ แม้แต่แจ็คเองก็ไม่สามารถต่อสู้กับมันได้แต่ที่แปลกก็คือมันได้เรียกชื่อของแจ็คครับแจ็คก็งงว่าไอ้ Vampire ตัวนี้มันเป็นใครกันแน่ทำไมถึงได้รู้จักชื่อของเขาพอรู้ตัวว่าสู้ไม่ไหวแจ็คกับมอนโทยาก็รีบหนีออกไปขึ้นรถแล้วได้เจอกับแคทเธอรีนาที่กำลังอ่อนแรงแจ็คเห็นแผลของเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเธอโดน Vampire กัดเข้าแล้วพวกเขาก็เลยพาเธอหนีไปด้วยครับเพราะเธอจะมีประโยชน์กับพวกเขาในการตามล่า Vampire ขนาดขับรถหนีไปแล้วอย่าคิดว่าจะหนีพ้นไอ้หัวหน้า Vampire ก็ยังบินตามมาไล่ล่าพวกเขาด้วยความเร็วแสงมอนโทยาก็เลยคว้าปืนยิงอัดหน้าของมันไปจนพวกเขาสามารถหนีจากหัวหน้า Vampire ไปได้ขับไปได้สักพักจนตอนเช้าพวกเขาก็เกิดอุบัติเหตุขับรถตกลงไปที่ข้างทางแต่ก็ไม่มีใครได้รับอันตรายครับทีนี้มอนโทยาก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาตัวของแคทเธอรีนามาด้วยทำไมแจ็คก็เลยอธิบายว่า คนที่โดน Vampire กัดต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงถึงจะกลายร่างสมบูรณ์ซึ่งในระหว่างนั้นแหละครับคนคนนั้นจะเห็นภาพเชื่อมต่อกับ Vampire ที่เป็นคนกัดเขาในตอนแรกนั่นหมายความว่าแคทเธอรีนาจะพาแจ็คไปหาไอหัวหน้า Vampire ได้และแจ็คยังได้บอกอีกว่าที่ไอ Vampire ตัวนั้นรู้จักเขาต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ต้องมีใครบางคนในกลุ่มพวกเราทรยศแจ็คต้องหาให้ได้ว่าคนคนนั้นคือใครพอคุยกันจบแล้วพวกเขาก็เดินเท้าตามทางไปเรื่อยๆจนได้ไปนั่งพักที่ปั๊มแห่งหนึ่งครับบังเอิญว่ามีรถผ่านมาพอดีมอนโทย่าก็เลยเข้าไปปล้นรถคันนั้นมาพวกเขาขับรถกลับไปที่โรงแรมแห่งเดิมครับแจ็คได้บอกให้มอนโทย่าพาผู้หญิงไปหลบที่โรงแรมในเมืองก่อนเดี๋ยวเสร็จธุระตรงนี้เขาจะตามไปทีหลังก็คือแจ็คต้องทำลายซากศพของคนที่เสียชีวิตเมื่อคืนทั้งหมดเพื่อเป็นการป้องกันว่าซากพวกนั้นจะไม่กลายเป็น Vampire ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกแต่มอนโทย่าก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันผิดกฎครับพวกนั้นน่ะเพื่อนเราทั้งนั้นเลยนะกฎข้อเจ็ดบอกไว้ว่าห้ามเผาสมาชิกด้วยตัวเองแต่แจ็คก็เถียงนะครับว่ากฎอ่ะมันมีไว้ให้แหกอีกไม่นานก็จะมืดแล้วจะเอายังไงก็ว่ามาเลยเถียงกันไปเถียงกันมามอนโทย่าก็บอกว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแต่แกรีบๆทำแล้วไปเจอฉันได้ไหมล่ะไม่มีแกอยู่ด้วยฉันกลัวน่ะอ้าวสรุปที่เถียงกันก็เรื่องแค่นี้แหละครับหลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้วแจ็คก็จัดการทำลายซากที่โรงแรมมอนโทย่าก็พาแคทเธอรีนาไปหลบที่โรงแรมในเมืองซึ่งในวันต่อมาแจ็คได้เดินทางกลับไปที่โบสถ์หรือจะเรียกว่าฐานลับของเขาก็ได้ครับเขาเดินทางมาหาคาร์ดินัลผู้อยู่เบื้องหลังขององค์กรนักล่า Vampire และบาทหลวงคนข้างๆเขามีชื่อว่าหลวงพ่ออดัมแจ็คก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังครับว่าเขาและคนในทีมเจอกับหัวหน้า Vampire มาไอตัวนี้น่ะมันแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นมากอาวุธที่พวกเรามีก็ทำอะไรมันไม่ได้แจ็คเองก็กลัวว่ามันจะไม่ใช่หัวหน้า Vampire ธรรมดาแต่มันคือ Vampire ตัวแรกของโลกเป็นราชาของเหล่า Vampire ทั้งหมดคาร์ดินัลก็เลยบอกว่าตอนนี้ทีมนักล่า Vampire ในโซนอื่นตายกันหมดแล้วและในที่เกิดเหตุก็ยังมีภาพของไอ้ราชา Vampire ตกอยู่อีกด้วยแจ็คก็ว่าไอ้ตัวนี้แหละที่จัดการทีมของเขาหลวงพ่ออดัมก็เลยเล่าให้ฟังครับไอ้หมอนี่มีชื่อว่ายอนวาเล็กในอดีตเมื่อนานมาแล้วเขาเคยเป็นนักบวชที่ต่อต้านคริสตจักรเขาก็เลยถูกจับในฐานะคนนอกรีตหลังจากที่เขาตายไปแล้วก็มีคนเล่าว่าเห็นวาเล็กลุกออกมาเดินในตอนกลางคืนและไล่ดูดเลือดของมนุษย์นี่คือที่มาของ Vampire วาเล็กแข็งแกร่งกว่า Vampire ทั่วไปมากหลังจากที่ฟังเรื่องเล่าจนจบแจ็คก็จะขอออกไปจัดการกับมันเองแต่คาร์ดินัลปฏิเสธครับเขาต้องการให้แจ็คหาสมาชิกมาเพิ่มก่อนสู้คนเดียวน่ะมันเสี่ยงเกินไปคาร์ดินัลก็เลยมอบหน้าที่ให้หลวงพ่ออดัมเข้าไปร่วมทีมด้วยแต่แจ็คก็ปฏิเสธและยืนยันที่จะไปตามล่าวาเล็กด้วยตัวเองคาร์ดินัลก็ขู่อีกครับแบบนี้มันผิดกฎนะถ้าผิดกฎแล้วก็อาวุธรวมถึงเรื่องเงินก็จะถูกตัดออกไปแจ็คก็เลยย้อนถามไปครับงั้นตอบผมมาอย่างหนึ่งนะวาเล็กมันรู้จักผมได้ยังไงก็คือเขาสงสัยว่ามีคนในกลุ่มทรยศคาร์ดินัลกับหลวงพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรต่อครับพอออกเดินทางไปแล้วหลวงพ่อก็โม้ใหญ่เลยว่าเขาน่ะอยากจะเจอ Vampire อย่างงู้นอย่างนี้ศึกษาเรื่องของพวกมันมานานแล้วพูดไปตลอดทางจนแจ็คปี๊ดแตกครับแจ็คก็ลากหลวงพ่อลงไปกระทืบที่ข้างทางพยายามเค้นถามว่าใครที่เป็นคนทรยศแกใช่ไหมที่หลอกพวกเราคือกระทืบไม่เกรงใจพระเลยครับหลวงพ่อก็ปฏิเสธเขาไม่รู้ว่าแจ็คพูดถึงเรื่องอะไรแจ็คก็เลิกบ้าแล้วกลับขึ้นรถไปกับหลวงพ่อเดินทางกันต่อไปแจ็คก็เบิกเนตรให้หลวงพ่อฟังครับว่า Vampire ตัวจริงน่ะมันร้ายกาจแค่ไหน มันไม่เหมือนกับหนังสือที่หลวงพ่ออ่านมาหรอกนะและแจ็คก็ยังบอกอีกว่าเหมือนในตอนนี้พวก Vampire กำลังตามหากางเขนดำเชื่อกันว่ามันสามารถทำให้ Vampire ใช้ชีวิตตอนกลางวันได้แต่นั่นก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่แจ็คเคยได้ยินมาเท่านั้นทีนี้ตัดภาพไปที่มอนโทยากับแคทเธอรีนาจิตของเธอกับวาเล็กเริ่มเชื่อมต่อกันเป็นครั้งแรกเธอได้เห็นภาพวาเล็กอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งแต่เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนมอนโทยาก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าเดี๋ยวเธอจะกลายเป็น Vampire แต่ก่อนจะเป็นแบบนั้นเธอต้องตามหาหัวหน้า Vampire ให้เราก่อนหลังจากนั้นเธอก็ขอเข้าไปแต่งตัวในห้องน้ำนั่นทำให้เธอได้เห็นภาพนิมิตถึงวาเล็กอีกครั้งวาเล็กได้เข้าไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งฆ่าคนในโบสถ์และจับตัวหลวงพ่อของโบสถ์ไปแล้วนิมิตเหล่านั้นก็หายไปอีกครั้งแคทเธอรีนาอาศัยจังหวะที่มอนโทยาเผลอหลับปีนออกนอกหน้าต่างพยายามจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายแต่มอนโทยารู้สึกตัวซะก่อนเขาก็เลยรีบวิ่งมาช่วยเธอได้ทันมันทำให้เขาโดนเศษกระจกบาดไปที่แขนครับพอแคทเธอรีนาเห็นเลือดเธอก็เผลอกัดแขนของมอนโทยาไปหนึ่งคำมอนโทยาก็โมโหตบหน้าเธอจนสลบคาเตียงหลังจากนั้นไม่นานแจ็คกับหลวงพ่อก็มาถึงครับมอนโทยาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังคร่าวๆแต่ไม่ได้บอกเรื่องโดนกัดซึ่งแจ็คเองก็เหมือนจะรู้นะครับว่ามอนโทยากำลังปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้คาดคั้นอะไรมากนักพอฟื้นขึ้นมาแล้วแคทเธอรีนาก็ได้เห็นภาพนิมิตอีกครั้งเป็นภาพวาเล็กกำลังดูแผนที่อยู่กับหลวงพ่อที่มันลักพาตัวมาพอได้รู้จุดหมายของมันแล้วมันก็ฆ่าหลวงพ่อทิ้งเพื่อเป็นการปิดปากสิ่งเดียวที่บอกสถานที่ตรงนั้นได้ก็คือป้ายบนทางหลวงที่มีชื่อว่าแซนมิเกลและภาพนิมิตก็หายไปในเช้าวันถัดมาแจ็คได้เดินทางไปที่โบสถ์จุดเกิดเหตุหลวงพ่อที่โดนลักพาตัวไปท่านมีชื่อว่าโมลินาพอตรวจสอบหลักฐานต่างๆแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรผิดปกติในตอนที่เดินทางกลับแจ็คก็คุยกับหลวงพ่ออดัมว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมวาเล็กต้องเดินทางมาไกลเพียงเพื่อฆ่าพระกับแม่บ้านอีกคนสองคนแจ็คก็เลยหยิบรูปของวาเล็กขึ้นมาดูอีกครั้งแล้วถามว่าสัญลักษณ์บนรูปมันคืออะไรกันแน่เพราะเหมือนว่าคาร์ดินัลกับหลวงพ่ออดัมจะรู้แต่ไม่ยอมบอกความจริงกับแจ็คหลวงพ่อก็เลยยอมบอกว่ามันคือสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์อันนี้น่าจะมีความหมายกับพวก Vampire ครับพอกลับไปถึงโรงแรมแคทเธอรีนาก็เห็นภาพนิมิตอีกครั้งคราวนี้วาเล็กได้รวบรวมเหล่าหัวหน้า Vampire หลายตัวบุกไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งบนภูเขาเพื่อที่จะทำแผนการอะไรบางอย่างของมันภาพนิมิตโผล่มาแค่นี้แหละครับทีนี้แจ็คได้เปิดใจคุยกับหลวงพ่ออดัมแบบส่วนตัวว่าถ้าหลวงพ่อรู้ความลับอะไรล่ะก็บอกพวกเรามาเถอะนาแต่หลวงพ่อก็ยังปากแข็งครับแจ็คก็เลยทรมานหลวงพ่อแล้วก็เล่าความหลังในวัยเด็กให้ฟังว่าอย่าคิดว่าผมไม่กล้าฆ่าพระนะท่านรู้หรือเปล่าที่ผมต้องมาทำงานแบบนี้ก็เพราะว่าพ่อของผมเคยโดน Vampire กัดแต่ไม่ยอมบอกคนในบ้านจนกระทั่งเขากลายร่างแล้วเข้าไปทำร้ายแม่ของแจ็คแจ็คก็เลยจำใจที่จะต้องฆ่าพ่อของตัวเองหลวงพ่อก็เลยยอมเล่าความจริงให้ฟังครับว่าที่จริงแล้ววาเล็กก็ตามหากางเขนดำอย่างที่แจ็คเข้าใจนั่นแหละในอดีตวาเล็กโดนปีศาจเข้าครอบงำเขาอยู่ในพิธีขับไล่ปีศาจกางเขนสีดำถูกใช้ในการประกอบพิธีร่างปีศาจถูกเผาทั้งเป็นแต่ในพิธีเนี่ยมันมีบางอย่างผิดพลาดวิญญาณของปีศาจเข้าไปสิงร่างของวาเล็กจนมันทำให้เขากลายเป็น Vampire จนถึงทุกวันนี้กางเขนดำที่วาเล็กตามหาสามารถทำให้ Vampire ใช้ชีวิตในตอนกลางวันได้เหมือนในเรื่องเล่าและที่วาเล็กฆ่าหลวงพ่อโมลินาก็เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยนะครับเป็นคนเดียวที่รู้ที่ซ่อนของกางเขนดำซึ่งในตอนนี้แคทเธอรีนาก็ได้เห็นภาพนิมิตของวาเล็กอีกครั้งมันบุกไปที่โบสถ์บนภูเขา และได้กางเขนดำมาครอบครองเรียบร้อยในตอนเช้าพวกของแจ็คก็ได้ตามไปที่โบสถ์แห่งนั้นแต่ดูเหมือนจะไม่มีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่นอกจากซากศพแจ็คก็เลยวนมาหาเรื่องแคทเธอรีนาเฉยเลยครับเขากลัวว่าเธอจะกลายเป็น Vampire ซะก่อนที่จะได้เจอตัวของวาเล็กมอนโทย่าก็เลยบอกกับแจ็คว่าพวกเราล้มเลิกภารกิจกันดีกว่ากลับกันเถอะพอได้ยินอย่างนี้แจ็คก็งงครับนี่แกเป็นอะไรไปวะเนี่ยอ๋อหรือว่าแกหลงรักแคทเธอรีนาเข้าแล้วมอนโทย่าก็ชกเข้าเบ้าไปเลยครับในตอนที่กำลังจะมีเรื่องหลวงพ่อก็เข้ามาดึงสติไว้ว่าเราจะปล่อยให้วาเล็กทำตามแผนของมันไม่ได้นะเพราะถ้ามันทำสำเร็จแล้วแล้วก็มันจะเป็นอมตะไม่กลัวแดดทีนี้งานเข้ามนุษย์แน่นอน
ฉันว่าเรื่องนี้เอาไว้เล่ากันวันหลังดีกว่า
หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อครับโดยมีแคทเธอรีนาเป็นคนนำทางไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองแห่งหนึ่งคนในเมืองเนี่ยไม่เหลือเลยสักคนน่าจะชัดแล้วว่าพวก Vampire คงมาที่นี่หลายวันแล้วแคทเธอรีนาก็เผยนิมิตต่อไปเจ้าหน้าที่อยู่แล้วว่าวาเล็กและพวก Vampire ซ่อนตัวอยู่ที่คุกกลางเมืองพอบุกเข้าไปก็มี Vampire ตัวหนึ่งโผล่ออกมาเล่นงานพวกเขาแต่พวกเขาก็สามารถจัดการกับมันไปได้อย่างง่ายดายทีนี้พวก Vampire ตัวอื่นมันแอบอยู่ที่ชั้นใต้ดินของคุกแจ็คก็เลยคิดแผนขึ้นมาได้ต้องใช้ตัวล่อลงไปหลอกให้มันตามขึ้นมายิงลูกธนูที่ผูกเคเบิลกับรถแล้วใช้รถลาก Vampire ให้ออกไปโดนแดดทีแรกมอนโทย่าจะไปเป็นตัวล่อแต่หลวงพ่อขับรถไม่เป็นครับเขาก็เลยขออาสาเป็นตัวล่อให้เองส่วนแจ็คจะรอยิง Vampire อยู่ที่ประตูลิฟต์เรียกว่าหลวงพ่อเนี่ยตัวรับตีนของจริงครับพอเริ่มแผนพวกเขาฆ่า Vampire ไปได้แค่ สองสาม ตัวจนถึงตอนมืดมอนโทย่าก็มาเตือนว่าตามกฎแล้วเนี่ยห้ามสู้กับพวกมันตอนกลางคืนเด็ดขาดแจ็คก็ยอมทำตามแล้วเตรียมตัวที่จะหนีออกไปแต่วาเล็กกับ Vampire ตัวอื่นก็โผล่ออกมาพอดีครับวาเล็กพุ่งเข้าไปเล่นงานแจ็คส่วนหลวงพ่อก็อาศัยจังหวะชุลมุนหนีเข้าไปแอบในบาร์มอนโทย่าก็ขับรถพาแคทเธอรีนาหนีออกไปแต่ด้วยความซวยครับแคทเธอรีนาเธอกลายร่างเป็น Vampire และได้ดูดเลือดมอนโทย่าจนตายไปเวลาผ่านไปได้สักพักแจ็คฟื้นขึ้นมาอยู่ท่ามกลางเหล่า Vampire ไอ้คาร์ดินาลตัวแสบก็โผล่ออกมาครับมันนี่แหละที่เป็นคนทรยศคอยช่วยเหลือวาเล็กอยู่ห่างๆที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเพราะเขาอยากเป็นอมตะแค่นั้นแหละครับพิธีที่กำลังจะเริ่มขึ้นต้องจับแจ็คตรึงกางเขนพร้อมกับเผาทั้งเป็นแล้วให้วาเล็กดื่มเลือดนักรบจากตัวของแจ็คซึ่งในขณะที่กำลังทำพิธีกันอยู่หลวงพ่ออดัมกับมอนโทย่าที่ยังไม่ตายก็บุกเข้ามาบูล้างผลาญช่วยแจ็คออกมาจากพิธีได้ทันเวลาแล้วเหมือนโชคจะเข้าข้างซะด้วยครับเพราะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีพวก Vampire ทั้งหลายต่างวิ่งเข้าไปหลบในบ้านแจ็คหยิบกางเขนดำวิ่งตามวาเล็กไปพวกเขาทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งครับจนสุดท้ายวาเล็กก็เสียท่าโดนแจ็คจับเผากับดวงอาทิตย์ตายคาที่หลังจากนั้นแจ็คก็ออกไปคุยกับมอนโทย่าครับเขาจะขับรถหนีไปกับแคทเธอรีนาไม่รู้ทำอีท่าไหนเขาถึงได้หลงรักเธอขนาดนี้เขาได้สารภาพกับแจ็คว่าที่จริงเขาโดนกัดมาตั้งแต่ที่โรงแรมแล้วแจ็คก็เลยให้เวลาสองวันในการหนีไม่ว่าจะไปที่ไหนแจ็คจะตามล่าแล้วฆ่าทิ้งให้ได้เพื่อนรักทั้งสองก็พูดคุยบอกลาโอบกอดก่อนที่พวกเขาจะจากกันเหลือแต่แจ็คกับหลวงพ่อนั่นแหละครับที่ต้องไล่ล่า Vampire กันต่อไปและนี่ก็คือตอนจบของเรื่องนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Vampire หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปมากถึง หกจุดสอง เต็ม สิบ คะแนน และเว็บมะเขือเน่าเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหนังเนื้อเรื่องก็ตามสไตล์หนัง Vampire ยุค เก้าสิบ เลยครับ เนื้อเรื่องไม่ได้ดีหรือหวือหวาอะไรขนาดนั้น จะเน้นขายบทบู๊ฉากสยองขวัญเลือดสาดมากกว่า ผมเคยดูตอนเด็กแล้วก็คิดว่ามันสนุกมาก แต่ถ้าจะให้ตอบในตอนนี้มันก็เฉยๆครับ ตามยุคสมัย แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนัง Vampire เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดครับ สุดท้ายขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ